สำหรับการฝึก สำหรับถ้าจิตของบุคคลผู้รับการฝึก ตกอยู่ในเขตโมหะตามที่กล่าวแล้ว ก็ต้องใช้แบบปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ จุดประสงค์ของการฝึก คือต้องการให้อารมณ์อย่างถึงพระนิพพาน พอเห็นว่าการป้วนเปี้ยนอยู่ที่พระจุฬามณีพอสมควร ก็ให้เขาตั้งจิตอธิษฐาน ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าวาสนาบารมีถ้าฝึกไปอย่างนี้ในชาตินี้จะมีโอกาสเข้านิพพานได้หรือไม่ ก็ ตอนนี้ ก็ต้องขอให้พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์และทรงยกพระหัตถ์ ถ้าทรงแย้มพระโอษฐ์หรือว่าทรงยกพระหัตถ์ ก็ทรงมั่นใจว่าถ้าเขาทำดีนะ เราจะไปยืนยันว่าเขาจะดีตาม ว่าถ้าเขาทำดีจริงๆเขาไปได้เขาทำไม่ดีเขาก็ไปไม่ได้เราเป็นผู้นำให้ ตอนนี้ก็ให้ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าถ้าเขามีโอกาสจะเข้าพระนิพพานได้ในชาตินี้ ถ้าวิมานมีอยู่ในพระนิพพาน ความจริงวิมานในพระนิพพานเนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่จิตของบุคคลนั้น เริ่มสั่งสมความดีคือมีการให้ทานมีการรักษาศีล ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาจิตลดกิเลสเล็กน้อยแต่อำนาจกำลังของวิปัสสนาญาณ ความจริงกำลังของวิปัสสนาญาณในบางทีเขาทำไปแล้วเขาไม่รู้หรอก ถ้าคนที่ด่าเขาเขาอาจจะโกรธมากแต่เขามีบางในการบางครั้งเขานึกว่าช่างมันเถอะ มันอยากจะด่าก็ด่าไป ไม่เป็นไรด่าแล้วมันก็เลิก นี่อารมณ์เราลดไปได้เล็กน้อยบางทีอะไรที่มันเสียมันหายเราอาจจะเสียใจ แต่อะไรเรากลับไม่เสียใจในการบางครั้งถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณที่ผู้เข้าถึง เรียกว่าเข้าถึงประเภทที่เรียกว่าไม่รู้ว่าเข้าถึง หรือถ้าจะกล่าวกันไปทีก็เรียกว่าตาบอดคลำช้าง เป็นประเภทตาบอดคลำช้างเขาไม่มีความเข้าใจว่าเขาเข้าถึงวิปัสสนาญาณ นี่อันนี้เราก็ต้องให้อภัยเขา นี่เราก็เป็นผู้นำ ขอให้พุ่งจิตคิดว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปสู่พระนิพพานแล้ว ให้ตั้งใจตอนนี้ถามเขามีความรู้สึกหรือยัง ว่าจิตเข้าถึงพระนิพพาน แต่ว่าตอนนี้นะจิตของเขาจะดีขึ้น เขาจะบอกว่าเข้าถึงแล้ว หรือบอกว่ายังไม่ทราบถ้ายังไม่ทราบให้ตัดขันธ์ห้า แนะนำให้ฟังแบบช้าๆให้ตัดความห่วงใยในขันธ์ห้าตัดความห่วงใยในทรัพย์สิน รวมความว่าแนะนำตามที่เคยที่แบบมันมีอยู่แล้วเอาแบบง่ายๆอันดับแรกมองดูตัวที่สกปรกไหมมีอุจจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนอง แบบนี้ ที่ฝึกก็เอาแบบของแป้วนั่นแหละดีที่สุดแต่แบบของคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้ฟัง จำไม่ได้เหมือนกันว่าสอนใครแบบไหน อาจจะดีทุกแบบเอามาผสมผสานกัน ไปแนะนำเขา พอเขามีความรู้สึกอยู่บ้างว่าถึงนิพพานแล้วแต่ยังมัวไอ้คำว่ามัวหรือสว่างนี่อย่าสนใจ แล้วก็ให้เข้าไปในนิพพานไปไหว้พระพุทธเจ้า เขาก็จะไปแบบคนซึมๆแต่ว่าบางคนไปถึงนิพพานแล้วก็ใสใสขึ้น ดีขึ้นไม่ใช่ใสแจ๋วไอ้คำว่าใสแจ๋วเนี่ยมันไม่มี ทำไมจึงว่าไม่มีเพราะว่าฝึกใหม่ๆใสแจ๋วยาก แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันเขาใสแจ๋ว อย่างลูกสาวหมอรดา ราชดาทิพย์ พอจะเข้าไปถึงเธอปรากฏจิตเธอใสเป็นแก้วใสเป็นประกาย พอมองดูว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนซะแล้ว อารมณ์นี้ของเธอเรายังไม่ได้สอบอารมณ์เป็นพระอริยะไปแล้ว พอถามปั๊บไม่มีอะไรสะดุดเลยวิ่งโชด เลยไม่ต้องนำกัน อย่างนี้ทุนเดิมเขามี คำว่าทุนเดิมเนี่ยคือเขาตั้งอารมณ์เขาไว้ถูกต้อง มันก็มีอยู่นี่เราพูดกันสำหรับคนที่มีความฝืด เมื่อเข้าถึงจุดพระนิพพานแล้ว แล้วก็เข้าไปดูว่าวิมานของเธอเป็นยังไง สีเธอเป็นยังไงบางทีเราเห็นขาวจ่องเขาบอกเขาเห็นเหลืองก็อย่าค้าน จงอย่าลืมว่าจงให้กำลังใจว่าถูกต้อง ที่ว่าถูกก็เพราะว่าจิตของเขาเรายังไม่ใสเท่าเรา เขาเห็นสีไหนรับรองเป็นสีนั้น แล้วต่อไปเมื่อจิตมันใสสะอาดจริงๆก็จะเห็นถูกต้องเอง เรื่องของสีก็ไม่ผิด เพราะว่าสภาพเป็นทิพย์จะเป็นอะไรก็ได้การแสดงออกของสีสันวรรณะจะเป็นไปตามอารมณ์จิตของลูกศิษย์ผู้ฝึก ในเมื่อจิตเขายังมัวอยู่จะเห็นใสนะมันไม่ได้ และนิพพานในวินิมานในนิพพานก็ไม่ใช่สีเดียว ก็มีสีใสกับสีทองและสีแก้วผสมทอง ถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าไหมเขาบอกเห็นเหมือนพระพุทธรูป เป็นทองเหลืองอย่างนี้เราก็ควรจะพอใจ ให้เขาอธิษฐานจิตอีกทีหนึ่ง ว่าภาวะของพระพุทธเจ้าในพระนิพพานจริงๆนะมีลักษณะเป็นยังไง ขอองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแสดงตามความเป็นจริง แล้วก็ถามเขาเห็นภาพเปลี่ยนไปหรือยังเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเทวดาแต่มัวมัวก็ช่าง มัวหรือไม่มัวก็ช่างเป็นว่าลูกศิษย์ผู้รับการฝึก จงมีความรู้สึกตนไว้เสมอว่าจุดที่ต้องการก็คือพระนิพพาน เรื่องการจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไม่จำเป็น ให้คล่องในพระนิพพานเสียก่อน แล้วก็ผู้รับฝึกนี่ทุกวันทุกเวลาให้จิตจับไว้ที่นิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อครูเขานำมาถึงได้แล้วทุกครั้งที่เริ่มรวมกำลังใจให้จิตพุ่งมาจ่อปั๊บจะตั้งอยู่ที่นิพพานทันที แล้วก็ในยามว่างก็ให้เจริญอานาปานสติควบคู่กับคำภาวนาวนะมะปะทะ ถ้านะมะปะทะนี่ท่านภาวนาจนสบายมีอารมณ์เป็นฌาน เวลาออกไปจริงๆมันจะสว่างเหมือนกลางวัน ไม่มีการมืด แล้วใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณตัดจึงจะเข้าถึงนิพพานได้ควบคู่กันไป เวลาไหนจับลมหายใจชอบภาวนาก็ภาวนา เวลาไหนที่จับลมหายใจเข้าออกชอบ พิจารณาก็พิจารณา ให้ปล่อยให้เรากำลังใจมันไปตามสบายๆของมัน และเวลาที่ใจสบายรวบรวมใจจับจุดพุ่งปลุยเข้าสู่นิพพาน ถ้าเข้าในวิมานของตนหรือวิมานของพระพุทธเจ้าดูอารมณ์มันแจ่มใสไหม แจ่มใสหรือไม่แจ่มใสจะลืมว่ามันอยู่ที่กิเลส ว่าหนึ่งเรามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนไหม สองมีศีลครบถ้วนไหม สามมีกังวลหรือเปล่า สี่นิวรณ์ห้ามันสิงใจหรือเปล่า ห้าบารมี10ของเรามีอารมณ์ครบถ้วนไหม หกอิทธิบาทสี่มีกำลังครบถ้วนหรือเปล่า แล้วก็เจ็ด จิตเราตัดขันธ์ห้าได้เด็ดขาดหรือเปล่า แปดให้พิจารณาสังโยชน์10ประการไว้เป็นปกติว่าข้อไหนเรายังตัดไม่ได้ ทำใจไว้อย่างนี้อารมณ์จิตจะผ่องใสอยู่เสมอ อารมณ์ผ่องใสกับไม่ผ่องใสจะถือเป็นมาตรฐานเหมือนกันทุกวันไม่ได้ จงถือแต่เพียงว่าถ้าหากว่าเรามาถึงนิพพานได้เราพอใจ อย่าไปถือว่าใสหรือไม่ใสใสมากหรือใสน้อยไม่สำคัญ สำคัญให้เอาจิตมาอย่างไว้ที่พระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วต่อไปอารมณ์มันจะแจ่มใสขึ้นเองทีละน้อยละน้อยเพราะจิตไปจับอยู่ที่พระนิพพาน เมื่อถึงนิพพานแล้วถ้าเราไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ขอทูลอาราธนาให้เสด็จมาเราจะเห็น เห็นแล้วการเห็นพระพุทธเจ้าจิตจะถูกล้างกิเลสไปอย่างความไม่รู้สึกตัวทีละน้อยละน้อย แล้วต่อไปความแจ่มใสมันก็จะเกิดขึ้น และอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดครูควรระวัง แต่ก็ไม่ควรค้าน การถามศิษย์ว่าเวลานี้ลองถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูทีหรือ ว่าเราเป็นพระอริยเจ้าชั้นไหน พระโสดาสกิทาคานาคาหรืออรหันต์ แต่ก็เคยเจอที่รู้ศิษย์ตอบผิด แต่ฉันเองฉันก็ไม่ได้ค้าน คำว่าผิดก็หมายถึงว่าตอบอารมณ์ในเวลานั้น เวลานั้นเมื่อจิตมันละขันธ์ห้าไปแล้วจิตมันถึงจุดนั้นได้ แต่ได้ว่าพอจิตเข้ามาจับขันธ์ห้าใหม่มันก็กลับเข้ามาสู่สภาพเดิม ถ้าเขาตอบอย่างนั้นแล้วก็บอกให้เขาภูมิใจไว้ได้ เมื่อเธอย่อมมีหวังพระนิพพาน แต่ถ้าว่าเวลาที่จิตมันกลับมาถึงขันธ์ห้าพยายามทำใจให้มีอารมณ์ถึงอย่างนั้นนะอย่าปล่อย ถ้าปล่อยแล้วเธอไปไม่ได้ อันนี้จะเห็นว่าเวลาฉันสอบเอง ฉันไม่ได้ค้านใคร แล้วก็อย่าลืมว่าฉันรู้ ว่าใครตอบผิดและตอบถูก การตอบเนี่ยจะสังเกตได้ง่าย ถ้าพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเขาเป็นพระอริยะจริงๆการตอบจะฉาดฉาน ไม่มีการสะทกสะท้านด้วยความมั่นใจ แล้วก็มีอารมณ์ร่าเริงเพราะธรรมปีติมันเข้าครอบงำ นี่เป็นจุดหนึ่งเป็นเครื่องสังเกตว่าลูกศิษย์ของเรานะ่ะเข้าถึงจริงหรือไม่จริง แต่บางคน เมื่อเวลาที่เราเข้าไปรู้สึกว่าเธอถอนสมาธิแล้ว พอเข้าไปเธอก็เริ่มหลับตาใหม่อันนี้เราก็ทราบ เราจะไปดูหน้าเธอทำไมเราก็ดูใจเธอ ถ้าใจเธอเป็นยังไงเรารู้ความเป็นพระอริยะอารมณ์ใจแจ่มใสมาก แต่อาจจะไม่ทั้งดวงมีประกายเป็นขอบขนาดไหนเป็นเครื่องวัดว่าถึงเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันต์ แต่ว่าบางเธอจิตของเธอยังโมอยู่เธอก็บอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ายกมือขึ้น3 นิ้วบ้าง2 นิ้วบ้าง แต่ว่าเวลาที่เราถามจริงๆพระนำนั้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณ คือการตัดขันธ์ห้าเวลานั้นเธอตัดได้จริงๆ เมื่อเราถามพระองค์ก็ทรงตอบในขั้นปัจจุบัน ว่าเวลานั้นจิตทั้งดวงนั้นจุดนั้น เราก็ต้องสั่งว่าเวลาเลิกแล้วเมื่อจิตกลับมาถึงตัว ต้องพยายามฝึกฝนตามคำแนะนำนี้ จนจะให้จิตละเอียดเท่านี้ และผลนี้จึงจะปรากฏกับเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าทำไมเราจึงนำไปนิพพานกัน ไม่แวะโน่นแวะนี่ ควรจะให้ศึกษาอย่างอื่นยิ่งกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าลูกศิษย์ที่ดีจริงๆ เขารักตนสงวนตัวรักความดี ลูกศิษย์ผู้นั้นก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์คำว่าเชื่อนี่ครับเรายอมรับนับถือ ยอมรับนับถือก็หมายถึงว่าปฏิบัติตามคำสั่ง มีกำลังใจเข้มแข็ง เพราะความดีความชั่วไม่ที่อยู่ที่อาจารย์ทำให้ เป็นเรื่องของลูกศิษย์ที่จะต้องทำกันเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ฉะนั้นถ้าว่าเธอมีความหวังดีกับตัวเธอเองในเมื่อเขานำไปถึงจุดนั้นเธอจะต้องพยายามรวบรวมกำลังใจ พุ่งไปถึงจุดนั้นอยู่เสมอแม้ว่ามันจะเป็นการเดาก็ช่าง คิดว่าจะเดาก็เดากันละพอจิตเธอสว่างไสวกิเลสบางลงไปเธอจะเห็นว่า อารมณ์ที่เธอนึกว่าเดานะความจริงมันไม่ใช่เดามันเป็นของจริง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราฝึกกันมาได้แล้ว เรารู้ ฉะนั้นครูจงเตือนลูกศิษย์ไว้ ว่าเวลานี้อารมณ์ใจเราถึงที่นี่ แต่ว่าจงระมัดระวัง ว่าเวลาที่เราปล่อยอารมณ์นี้แล้วเมื่อจิตเกาะกับขันธ์ห้า เธอจงรักษาอารมณ์ไว้ให้เท่านี้ แต่ความจริงคนที่สามารถเห็นภาพพระนิพพานได้และอารมณ์ไม่ปล่อยพระนิพพาน ถึงแม้ว่าชาตินี้จะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ก็เราก็มั่นใจในพระนิพพานหมายถึงว่าจิตเธอเข้าถึงฌานโลกีพอสมควร แล้วมีวิปัสสนาญาณผสมอันนี้ ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเขาก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวดูวิมานเขาที่นิพพานได้แต่มันยังแจ่มใสไม่พอ ถ้าจิตใจของทุกคนรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่าเป็นอุปสมานุสติกรรมฐาน ในอนุสติ10ในเมื่อรักพระนิพพานแล้วก็จิตก็ต้นหนึ่ง เสียสละ ตัดโลภะความโลภ ในราคะตัดความรักในสีสันวรรณะหรือระหว่างเพศ ตัดความโกรธตัดความหลง ถ้าจิตขณะใดจิตของเธอตัดได้ดี ขณะนั้นเธอขึ้นไปสวรรค์ขึ้นไปนิพพานจิตใจเธอก็แจ่มใส เห็นภาพชัดเจนแจ่มใส ขณะใดถ้าจิตของเธอถูกกิเลสเข้าครอบงำขณะนั้นความผ่องใสของเธอก็น้อยไปมัวมัว แต่ก็ช่างถ้าจิตเกาะพระนิพพานในทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ เมื่อใจของเธอเกาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าตายจากคนก็ไปพระนิพพาน เพราะว่าเธอก็เบื่อขันธ์ห้าของเธอเอง เพราะคนเวลาจะตายถ้าจิตเป็นกุศลย่อมจะเห็นอารมณ์ที่เป็นกุศลที่ตนทำไว้ ถ้าจิตใจเกาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ เวลาที่ใกล้จะตายภาวะพระนิพพานก็ปรากฏเพราะเธอเห็นอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ปณิพพานได้ เป็นอันว่าขอบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมั่นใจว่าลูกศิษย์ของเราที่เราสอบเนี่ย บางทีเขาถือว่าเขาบอกว่าเขาถึงชั้นนั้นชั้นนี้มันเป็นจิตเฉพาะอารมณ์ในเวลานั้น แล้วเราก็สังเกตดู มันไม่ยาก เราใช้เจโตปริยญาณ แต่อย่าใช้เอง แค่ใช้บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราเห็นพระพุทธเจ้าชัดแล้วเราก็ขอให้พระพุทธเจ้าให้เราเห็นจิตของบุคคลผู้นั้น มันเป็นของไม่ยากเลย เรียกว่ากล้วยสุกที่ปอกแล้วเข้าปากมันยากกว่า และเราก็จะเห็นจิตของบุคคลนั้นเวลาเขาตอบเราจะรู้เลยว่าตอบด้วยอำนาจของอุปาทานหรือตอบตามเขา แต่เราก็จงอย่าค้าน เราไม่ค้านเราให้กำลังใจถือว่าให้พยายามเมื่อเวลาที่จิตมาอยู่กับขันธ์ห้า ให้จิตจงตัดภาระคือขันธ์ห้าเสียหมดมีศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าเขาบอกว่าเขาเข้าถึงพระอนาคามี ศีลของพระอนาคามีก็คือศีลแปด ถ้ามีศีลแปดเป็นปกติหมดความรู้สึกในเพศ ตัดอารมณ์ความโกรธความข้องใจได้นั่นคือพระอนาคามี แต่ดีไม่ดีบางทีเธอนั่งใกล้ๆกัน เห็นเขาตอบว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ถ้าไม่ตอบบ้างก็จะอายเพื่อน ก็เลยโกหกครู ลักษณะการโกหกครูนี่จับไม่ยากดูจริยาภายนอกก็ได้แต่เราจะไปดูเราดูจิต แต่ครูก็มีหน้าที่ให้กำลังใจกับศิษย์ บอกให้รักษาความดีอันนี้ไว้ นี่เป็นอันว่าขอให้ครูทุกคน เวลาที่จะเข้าไปสอบจิต เวลาที่ให้คำแนะนำแล้ว แล้วบอกให้จิตมีเวลาว่างจากเสียงช่วงเวลา30 นาที ในจุดนี้ครูทุกคน จงขับ สกายทิฏฐิ รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิให้มันแน่นแฟ้น ขึ้นไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ แล้วก็ถามลงมาเลยว่าคนไหนเวลานี้กำลังจิตเป็นยังไงถึงขั้นไหนแล้วเราจะเห็นชัด แล้วองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์บอกไว้ว่ายังไงว่าใครถึงระดับไหน เราเชื่อพระองค์ลงมาแต่ว่าต้องทำเป็นไม่รู้ ตั้งเอาตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าในเวลาที่พระสงฆ์นั่งประชุมกันคุยกัน แต่องค์สมเด็จพระภควัน ได้ยินแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์เรื่องที่เขาคุยกันนี่ องค์สมเด็จพระชินสีห์เสด็จไปจากพระวิหารไปถึงก็นั่ง ในที่พระจัดให้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรกับทูลถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวลานี้เธอสั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร นั่นความจริงพระพุทธเจ้ารู้หมดแล้วแต่ก็ทรงถามตามระเบียบ นี่เราก็เหมือนกันถ้าเราไปอยู่ที่พระพุทธเจ้าจนกว่าจะหมดเวลาถึงเวลาสอบถาม เราก็จงรู้อารมณ์จิตของศิษย์ของเราเสียหมด ว่าคนนี้น่ะจิตดีถึงไหนข้างในจิต ถ้าแล้วก็มีอะไรมันพอกอยู่มีโมหะหรือว่าโทสะหรือว่าโลภะหรือว่าราคะ แต่เห็นตัวไหนพอกอยู่ก็ถามสมเด็จพระบรมครูว่าจะแก้ไขช่วยเขาขัดไอ้ตัวนี้ได้ยังไง เนื้อแท้จริงๆกำลังบุญของเขาจริงๆมีอยู่บางคนนะพอขับนิดเดียวเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเลย มันมีจิตมัวเกาะอยู่จุดใดจุดหนึ่ง เราก็จะรู้วิธีการมาจากนั่นแล้วก็เวลามาสอบถามศิษย์ ก็จงขอบารมีขององค์สมเด็จพระธรรมสามิคือพระพุทธเจ้า ขอว่าถ้อยคำทุกคำที่สอบถามจิตให้เป็นสิทธิเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เวลานั้นใจเราคิดว่าจะถามยังไงแต่ว่าบังเอิญปากมันฝืนไปก็ยงอยากอย่าดึงกลับ นั่นเป็นเรื่องบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงซักนำเอง ฉะนั้นขอบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายและลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งหมด จงพยายามจำถ้อยคำและวิธีปฏิบัติแบบนี้ไว้ ที่ว่ามีหลายรายที่ส่งมาบอกว่ามีอารมณ์เกาะพระนิพพาน แต่ความจริงก็เป็นเวลานั้นเป็นอารมณ์เกาะพระนิพพานจริงๆ พอจะเข้าไปสอบเข้าปรากฏว่ากิเลสของเธอหนาตั้งหลายศอก แต่นั่นมันเป็นอารมณ์เฉพาะเวลา ก็ไม่น่าตำหนิ ดีไม่ดีบางทีเธอก็จะตอบตามเขา ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นครูก็จงอย่าค้านปล่อยไป ปล่อยไปแล้วเราก็หาวิธีแก้ไขด้วยการแนะนำให้ใช้สมาธิและวิปัสสนาญาณ ช่วยแก้ไขไปไม่ช้าอารมณ์ใจเธอก็จะเข้าถึงตามนั้น ไอ้คำว่าผิดจงอย่าใช้จะเสียกำลังใจของบุคคลมาฝึกใหม่ แต่ว่าถ้าผิดจริง แทนที่เราจะรับตรง รับว่าใช่ มันก็ไม่ถูก บอกว่าจงใช้คำพิจารณาแบบนี้นะตัด ขันธ์ห้าเสียตัดความห่วงใยจัดอะไรต่ออะไรก็ว่าไปตามแบบฉบับ และอารมณ์นี้จะเข้าถึงเธอแน่นอน เธอจะทรงอารมณ์นี้ได้เพราะว่าอย่างนั้นนะ แทนที่จะบอกผิดใช้ไม่ได้การเห็นเทวดาองค์นั้นการเห็นเทวดาองค์นี้อะไรนี่ไม่สำคัญอย่าไปยุ่งเลยตัดจุดตรงไป ถ้าต่อไปถ้าอารมณ์ใจเขาถึงพระนิพพานได้แน่นอน เวลานั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการเที่ยวสวรรค์หรือพรหมโลกนรกมันเป็นเรื่องเล็กๆจุดใหญ่สำคัญอยู่ที่พระนิพพานแห่งเดียว เป็นอันว่าแต่ละคืนที่ส่งเข้ามาสอบ ก็มีดีจริงๆทุกคืน แต่บางทีก็มีอารมณ์โมเฝืออยู่ของดีอยู่ข้างในแต่ของไม่ทำให้ไม่ใสอยู่ข้างนอก และบางคนมีอารมณ์ดีจริงๆแต่กำลังใจอ่อนแอเกินไป เป็นเหตุให้ไม่มีผลตามสมควรที่ตนจะพึงได้ แต่เราก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ถ้าการช่วยเหลือเราจะนึกว่าเข้ามาวันสองวันแล้วมันจะได้แต่บางคนเขาได้จริงๆนะ บางคนเขาได้จริงๆแต่บางคนเวลานั้นได้แต่ว่ามันมีกิเลสมันแอบอยู่ข้างๆเวลาเราถอยมาเลิกลงมากิเลสมันก็เข้าบังใหม่ กลางคืนไปนิพพานได้ต่อมาไปไม่ไหว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาขาดความเข้มแข็งของกำลังใจเราช่วยเขาไม่ได้หรอก เรื่องจะไปได้ไม่ได้ทรงไม่ทรงเป็นเรื่องของเขาอรบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเวลานี้มันเป็นเวลา 12:47 น.ฉะนั้นขอทุกท่านเข้าไปรวมตัวกันที่ศาลานวราชได้แล้วว่าถึงเวลาฝึกพูดเลยเวลาไป2 นาที